มีข่าวร้ายจะแจ้งค่ะทุกคน ไอ้ไข่รอดคอพับคออ่อนละ เฮ้ย เหนื่อยใจพูดไม่ออกเลย ไอ้นางแดงมันหนีออกจากบ้านค่ะ อ้อยคิดว่ามันน่าจะหนีในช่วงหัวรุ่งอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนเที่ยงคืนอ้อยยังไม่นอนที คือข้างบ้านอ่ะเขาจัดคริสต์มาสไง แล้วมันหนวกหูนะเราก็ยังไม่หลับ อ้อยก็ออกมันออกมาดูมันเป็นระยะระยะนะเมื่อคืนนะ ก็เห็นมันก็อยู่สงบเสงี่ยมดี ปรากฏว่าเช้ามาถึง อ้อยเปิดประตูมา อ้อยจะเอาข้าวให้เด็กๆกินไง อ้อยก็มองหาไอ้แดง นางไม่อยู่คือใจหายแวบเลย ไปไหนนางไปไหน อ่ะในคำถามว่านางออกไปทางไหน สำรวจดูหมด หมานะคะ ไม่ใช่แมวที่จะแบบจะมุดออกได้ง่ายๆใช่ไหม อ่า เออ อ้อยก็มองทุกจุดของบ้านน่ะ ว่ามันออกไปทางไหน ปรากฏว่าเมื่อสำรวจแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู <coughs> มันกัดเนี่ย เนี่ย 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 เห็นไหมคะ มันกัด แล้วมันก็มุดออกไปทางเนี้ย ถามว่าช่องอ่ะไม่ได้ใหญ่หรอก แต่ด้วยความที่ว่าไอ้ด่างมันก็ผอม เอ้ย ไอ้แดงมันก็ผอมอยู่แล้วไง มันก็มุดออกไปได้อ่ะ อืม ให้ดู อืม เนี่ยค่ะ ตอนแรกเหล็กมันไม่ได้ตั้งอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ เนี่ย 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 เห็นไหม มันกัดไงนี่ แล้วมันก็มุดออกไป มันมุดออกได้ไง ดีนะที่ว่าแมวไม่หลุดออกไป ถ้าแมวหลุดออกไปไม่อยากจะคิดเลย โอ้โห นี่เลยนะหมาจรคือมัน มันมีความรู้สึกเหมือนมันถูกกักขังแน่เลย มันถึงดิ้นรนที่จะหนีออกไป แบบท้อแท้มากเลยอะ นี่มันหลุดออกไปแบบนี้นะคะ มัน มันตื่นแล้วละทีนี้ อ้อยก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับไปที่เดิมไหม แต่ว่ามันไม่ได้ห่างไกลกันมาก อ้อยว่ามันน่าจะกลับที่เดิมนะ แต่ปัญหาคือเมื่อมันกลับไปเนี่ย อ้อยจะจับมันได้อีกไหมเนี่ย ปัญหาเลยแหละ เพราะเมื่อวานขนาดจะเอาใส่กรงกว่าจะต้อนใส่กรงได้ต้องใช้เวลาตั้งนาน แล้ว แล้วอันนี้คือมันรู้แล้วแหละ เพราะมันมีบทเรียนมาแล้วอะ อ้อยคิดว่าคราวนี้กว่าจะจับมันได้นี่ยากเลยแหละ เพราะมันสัตว์มันรู้แล้วแหละว่าเออเอากรงไม้จับกูอีกแน่เลย แล้วปัญหาก็คือว่าจะหามันเจอไหมเย็นนี้ เมื่อเช้าวันอ้อยเวียนขับรถเวียนไปดูแถวที่มันอยู่อะค่ะ ในละแวกแถวที่มันชอบไปชอบไปนอนไปกินอะไรแบบนี้แหละ ก็ไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นตอนเช้า เดี๋ยวรอดูเย็นนี้ค่ะว่าจะเจอมันไหม เพราะไอ้แดงไอ้แดงเนี่ยมันจะชอบออกมาประมาณห้าโมงกว่าๆค่ะ ท้อใจมากเลยอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่ว่าเราเราต้องจับหมาที่แบบไม่ใช่หมาของเราเอง หรือว่าหมาในวัดที่มันไม่ได้คุ้นกับเราเต็มที่อะค่ะ เหมือนไอ้เตี้ยพวกนั้นนะมันได้แล้ว เพราะว่ามันเห็นอ้อยมานานแล้วไง แต่ไอ้แดงมันเพิ่งเห็นไม่กี่เดือนที แล้วมันก็ยังไม่คุ้นกับอ้อยมาก ซึ่งมันก็ยากแก่การที่เราจะจับเมื่อวานก็ต้อนกันกว่าจะได้ใส่กรงเนี้ย แล้วที่สำคัญคืออ้อยไม่มีรถเอง อ้อยก็ต้องจ้างโชเล่ไปทุกมันมาไว้ที่บ้าน ก็ต้องไปจ้างโชเล่อีกวันนี้ จ้างคนช่วยจับอีก แบบ ห่อเหี่ยวมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวต้องหาอะไรหาเหล็กมากรุใหม่ มามัดเข้าใหม่ เพราะไม่อย่างนั้นแมวอ้อยออกหมดแน่เลย ความพยายามของมันเนาะแบบ เหนื่อยอ่ะ รู้สึก เหนื่อยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวยังไงตอนเย็นแม่จะอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกนะอีกทีนึงนะคะ แทนที่ว่ามันจะได้ไปหาหมอวันนี้ นี่แหละเป็นอย่างนี้ก็จะได้ไปวันไหน จะจับได้ตอนไหน ให้คำตอบไม่ได้เลยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงอ้อยจะอัปเดตให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ